สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าและก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าจะมาคุยในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลัคนาและ ราศีกุม ลัคนาหรือราศีกุมใครที่ทราบถึงลัคนาราศีเกิดแล้วก็สามารถดูได้เลยส่วนใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดไม่สามารถคำนวณหาลัคนาราศีได้แต่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนั่นก็คือราศีกุมก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าแม่หมอดูเป็นภาพรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ถ้าเป็นลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศี สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำนะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีกุมนะคะซึ่งมีดาวราหูเป็นตัวตนตนุลักษณ์ในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคมทั้งเดือนนี้นะคะยังคงสถิตอยู่ในราศีมีนในภพการเงินกระดุมพระนะคะ ทำให้ชาวราศีกุมในช่วงจังหวะปีนี้หรือเดือนนี้นะคะเพราะว่าดาวราหูไปสถิตอยู่ในภพเรือนกระดุมพระเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนับตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาตอนนี้ก็เกือบหนึ่งปีเต็มแล้วยังคงเหลืออีกประมาณเกือบ ปีนะคะยังคงสถิตอยู่ในราศีกุมภพเรือนกระดุมพระเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมก็มักจะมาจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเองนะคะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพการเงินแล้วก็ลาภผลนั้นก็สถิตอยู่ในภพเรือนพันธุก็จะได้มาจากทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานภายในสำนักงานเป็นข้าราชการพนักงานประจำภายในบริษัทหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะเป็นนายหน้าค้าขายซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งในช่วงจังหวะนี้ดาว การเงินหรือดาวลาภผลนั้นก็เดินถอยหลังแล้วนะคะซึ่งเริ่มเดินพักหมายถึงว่าตั้งแต่วันที่ วันที่สองวันที่สามตุลาคมจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสบดีเริ่มพักเมื่อดาวพฤหัสบดีเริ่มพักนั้นก็หมายความว่าดาวเดินถอยหลังเมื่อดาวเดินถอยหลังทำให้การเงินและลาภผลของชาวราศีกุมก็จะลดน้อยถอยลงไปไม่ค่อยคืบหน้าล่าช้านะคะเงินที่หวังไว้จากเรื่องราวต่างๆก็อาจจะล่าช้าไปนะคะไม่ได้ดั่งใจชาวราศีกุมสักเท่าไหร่นะคะในช่วงจังหวะของที่เดินพักนี้นะคะเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูนั้นก็อยู่ร่วมด้วยกับดาวพฤหัสบดีในภพเรือนพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือรถยนต์นะคะหรือครอบครัวก็เดินถอยหลังด้วยในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ระมัดระวังเรื่องของการเงินและก็ลาภผลอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั้นอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันแต่ละคนทำบุญทำทานทำวาสนาทำไว้สร้างบารมีไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติอาจจะสร้างให้เกิดเรื่องของการเงินและลาภผลในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนมากมายพลิกโผพลิกผันเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีแต่บางคนบางท่านนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนถ้ามีน้อยหรือไม่มีเลยก็อาจจะได้มาบ้างเล็กน้อยหรืออาจจะไม่ มีเรื่องราวของการที่ได้ลาภผลมากมายเท่าไหร่อาจจะไม่ได้เลยก็ได้บางคนบางท่านนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเมื่อกี้เราพูดไปแล้วโชคลาภก็เหมือนกันลาภะตอนนี้ก็อยู่ในพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างนะคะเราพูดเรื่องการงานดีกว่านะคะการงานกัมมะดาวกัมมะเป็นดาวอังคารซึ่งดาวอังคารนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมดาวอังคารก็อยู่ในราศีมิถุนในภพเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมอาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอาจจะลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างหรืออาจจะทำงานออนไลน์ในบ้านเรือนร่วมกับ คู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะทำเรื่องของการพูดจาเจรจาไลฟ์สดขายของ ใน TikTok ใน YouTube ในเพจ Facebook อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะได้มาซึ่งการเงินและลาภผลแล้วก็ช่วงหลังจากนั้นนะคะการงานของชาวราศีกุมหลังจากวันที่สิบ เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดไอ้ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์หก นาฬิกาดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกรกฎในภพเรือนอริอริก็คือปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินการงานก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะมีปัญหามีเรื่องราวที่ต้องแก้ไขมีเรื่องราวที่อาจจะมีเรื่องของหนี้สินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาจากโรคของกรรมเก่าอะไรพวกนี้ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความ เรื่องของการงานมาจากความเจ็บป่วยนะคะในเรื่องของการทำเวรทำกรรมไว้ในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะมีหนี้สินบ้างบางคนบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการขัดแย้งกันในที่ทำงานบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่มาจากโรคของกรรมเก่าที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของ มรณะสุขภาพก็หมายความว่าดาวพระพุธนั้นเป็นภพเรือนมรณะเรื่องของสุขภาพดาวพระพุธในวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ยกเข้าสู่ ราศีตุลนะคะซึ่งดาวพระพุธเป็นภพเรือนมรณะยกเข้าสู่ราศีตุล ในภพสุภะ คนที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะมีโอกาสหาทางที่จะรักษาพบเจอหมอที่ดีอาจจะมีโอกาสที่จะหายจากอาการเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ๆผู้ใหญ่หมายถึงแม่ก็ได้อาจจะมีลักษณะของการที่อาจจะเจ็บป่วยก็ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่หกตุลาถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมและหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพเรือนกัมมะเวลา ยี่สิบสองจุดสี่ห้า นาฬิกาซึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะทำงานในเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกลเกี่ยวความเจ็บป่วยเกี่ยวความเอ่อ เอ่อเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นลักษณะของการประกันชีวิตหรืออาจจะทำงานที่เป็นลักษณะของการเดินทางไปไปมามา หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่าที่กล่าวไปข้างต้นนั้นนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นดาวปัตตนิคู่ครองคนรักก็เป็นดาว อาทิตย์นะคะซึ่งดาวอาทิตย์นั้นในช่วงจังหวะของวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนั้น ยังคงสถิตอยู่ในราศีกันในภพเรือนมรณะก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ไม่ค่อยได้พบเจอกับคนรักเท่าไหร่อาจจะอยู่ห่างกันนะคะไม่ค่อยมีความสุขในช่วงจังหวะนั้นแต่หลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดเป็นต้นไปเวลา ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด นาฬิกาดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งภพสุภะนะคะก็จะมีความสุขกับคนรักคู่ครองนะคะในช่วงจังหวะนั้นครึ่งเดือนหลังนี้จะมีความสุขกับคู่ครองคนรักนะคะครึ่งเดือนแรกนั้นอาจจะไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่แต่พอครึ่งเดือนหลังนั้นอาจจะมีลักษณะของการที่มีความสุขนะคะมีการได้พบเจอกันแล้วมีความสุข แล้วก็ในเรื่องของคนรักที่มีลักษณะของการเพิ่งพบเจอกันใหม่ๆเป็นความรักใหม่ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดาวปุตตะก็เป็นดาวพระพุธเช่นกันดาวพระพุธนั้นในช่วงวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมยกเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ซึ่งราศีตุลก็คือภพสุภะก็แสดงว่าชาวราศีกุมอาจจะพบเจอความรักใหม่จากคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะก่อเกิดซึ่งความสุขความเจริญก่อเกิดซึ่งความที่มีความสุขเป็นคนที่อาจจะพบเจอแล้วก่อเกิดเรื่องของการที่จะต่อยอดไปเป็นคู่ ครองคนรักแล้วก็จะแต่งงานกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนที่คบกันยาวนานหรือศึกษาดูใจกันไปแล้วถูกอกถูกใจแล้วก็มั่นหมายกันแต่งงานกันก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนโสดในปีนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาววินาศนะทับตัวทับตนชาวราศีกุมอยู่ประมาณสองปีครึ่งยังคงเหลืออีกประมาณหนึ่งปีครึ่งก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการที่อาจจะอยู่ไกลๆต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอาจจะมีเรื่องของการที่ มีความเดือดร้อนนะคะสร้างความเดือดร้อนหรืออยู่ลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นหรืออาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ